สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ เป็นรถนะคะ เป็นรุ่นที่ถือว่าขายดีมากๆเลยนะคะ ในเพชรยนต์ของเรานะคะ ก็คือคันข้างหน้านี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นรถที่ขายดีมากๆ เป็นรุ่นที่หลายๆคนนิยมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ของคันนี้ คันนี้นะคะได้เป็นรถโฉม Minor Change ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ไฟคู่หน้าตัวนี้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ มาพร้อมล้ออัลลอยนะคะ จากโรงงานล้อตัวนี้นะคะ เป็นลายเฉพาะนะคะ ของรถรุ่นนี้เลย นะคะ ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ อ่า ในส่วนของคันนี้นะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ รถตัวนี้เป็นรถสีบรอนซ์เงิน นะคะ สภาพสวยๆ สวยๆ เดิมๆกันเลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ไมล์คันนี้อยู่แค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวเราดูในส่วนของรายละเอียดด้านในกันดีกว่านะคะ สำหรับคันนี้ อ่ะ ด้านในนะคะ คันนี้ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีมนะคะ เบาะเดิมๆเลยค่ะ ตะเข็บไม่มีรอยแตก เบาะนี่ยังใหม่อยู่เลย สภาพนี่น้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ ดูกันที่เรือนไมล์ชัดๆเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงาน ภายในนะคะ ตกแต่งสีดำนะคะ ตัดด้วยสีครีมนะคะ ด้านในสะอาดสะอ้าน กว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคะ สำหรับคันนี้ อ่ะ ใครที่ชอบคันนี้นะคะ บีให้จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ จองแค่ หนึ่งพัน บาท โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เจ็ดหกแปด หกห้าเจ็ดสอง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์กดแอดไลน์กันเข้ามา ขอรูปรถเพิ่มเติม ขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถจริงก็ได้นะคะ บีอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี นะคะ มาไม่ไกลนะคะ เข้ามาในซอยเลยนะคะ ตัวนี้สาขาที่รถจอดอยู่นี้เป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ โทรหามาไม่ถูก โทรหาบีเลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เจ็ดหกแปด หกห้าเจ็ดสอง นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ อยู่จังหวัดอะไรนะคะ คันนี้คุณสามารถซื้อได้แน่นอนนะคะ โทรเข้ามาคุยมาปรึกษากับบีก่อนได้เลย นะคะ เครดิตปกติฟรีดาวน์ไปได้เลย คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน ไปปลายๆเท่านั้นนะคะ ต่อเดือน ไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ แอดไลน์มาหาบีเลยค่ะ หรือจะโทรมาก็ได้นะคะสำหรับลูกค้านะที่ชอบคลิปนี้นะคะบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะบีจะลงเป็นรถอะไรให้ดูกันอีก ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ